สวัสดีครับช่อง Jin Jirayu วันนี้นะครับเราก็มาที่ร้านกัญชาแห่งใหม่นะครับร้านก็คืออยู่ใกล้ๆไอ้เกาหลีเมื่อกี้เลยนะร้านเกาหลีตรงเนี้ยแล้วก็ถัดมาตรงนี้ก็กัญชาเลยนะ
อ๋อนี่แหละครับอันตามรูปนี่นะครับ
เป็นคาราเมลพุดดิ้งนะ
ครับ
เดี๋ยวเราจะซื้อน้ำกัญชาไปกินกันละกัน
อ่าน้ำกัญชาทำอะไรกินได้บ้างครับ
ร้านนี้เยอะกว่าตรงกันโอชาอีกนะทุกคน
ตัวนี้จะเป็นเมนูกัญชา
อ๋อครับ
กัญชากัญชาแล้วเด็กกินได้ไหม
คลื่นไส้อาเจียนจากเคมีบำบัดไหมเนี่ย
โอ้
เหงาโรคซึมเศร้าอ่ะ
นี่นะทุกคน กัญชา เอากัญชาน้ำลิ้นจี่ค่ะ
กินกินได้เหรอ
ค่ะ
กินได้กินได้กัญชาน้ำลิ้นจี่นั่นนี่นี่คือเมนูนะครับ อันนี้ก็เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านกัญชานะครับ
โอ้โห ตาย
นี่นะคือกัญชาอันนี้คือ
นั่นก็เอาถุง
กัญชาชานะ
ถ้าเป็นเมนูกาแฟจะไม่มีนะคะ
มันมีอะไร
ค่ะเพราะว่าคน
เรามีกัญชานะ
ที่เขาทำเขาเป็นเจ้าของตรงโน้นคือเขาไปดูร้าน
อ๋อกากาแฟไม่ได้ขายเหรอครับ
นี่
ค่ะ
อ๋อ
เป็นคาราเมลพุดดิ้งนะคะแล้วก็เป็นกัญชาลิ้นจี่นะคะ
ครับ
ครับ เรามาดูวิธีทำของเขากันนะครับ
อ๋อหมายถึงแค่กาแฟอยู่ตรงนี้กันหรือว่าไม่ได้ขาย
นี่นะ
ไม่ได้ขายค่ะ
ก็มันเป็นชาชาเต็มร้านเลยนะ มีแต่ชาแล้วก็ชาแล้วก็กันแล้วก็ชานะก็เท่ากับกัญชาเรามีกัญชานะขอเลือกกัญชาหน่อย ไม่โดนจับก็ดีนั่นแหละ
เนี่ยน้ำกัญชาไหม
สองรายการนะคะ
นะคะ
น้ำกัญชาเข้มข้นเลยไหม
กัญชา
นะเนี่ยเหลืองเลยนะ
นี่นะคะคือน้ำกัญชาเข้มข้นนะคะเหมือนร้านกัน
เท่าไหร่ครับ
สองร้อยห้าบาทค่ะ
โอชาครับ ไปดูคลิปกันโอชากันได้
รับมาห้าร้อยบาทนะคะ
อืมมีห้าบาทให้ยืมอ่ะ
ค่ะ
ฮะ
ยืมยืมตังกันคนนี้กำลังทะเลาะกันเรื่องยืมตังนะครับอ่าสำหรับท่านนะครับที่อากาศร้อนๆอย่างนี้นะครับรับเฉาก๊วยชากังราวสักถ้วยให้ชื่นใจนะครับเฉาก๊วยชากังราวเมื่อกี้แม่เราซื้อน้ำเฉาก๊วยมาโอ้โหไม่ลองชิมกัญชาร้านนี้ก่อนสรุปว่าจะได้กินไหมเนี่ย
มีห้าบาท มีห้าบาทนะครับผม
มาห้าร้อยห้าบาท
นี่นะเมนู
อาจินหลบให้พี่เขาก่อน
กัญชาโอ้ แพนด้าฟู้ดก็ยังมากินนะคะ
เราไม่ได้กินมาส่ง
มันเอามาส่งเอามาส่ง
มาส่ง
นะคะ
<laughs> เล่นได้แม้กระทั่งแพนด้า อันเนี้ยมันเป็นไม่ใช่ต้นกัญชานะ บริเวณร้านเขานะสวยมากเลย
อ๋อครับ ขอบคุณครับ
ได้เงินมาละ
ขอโอนนะคะ
เราก็มารอกันนะคะทุกคน แม่เรา นี่
นี่เราก็กำลังจะ
เมากัญชาละ เราก็รอกันนะทุกคนเรามารอกัญชากัน เราจะดูวิธีทำของพี่นี้กันก็แล้วกันเนาะ เพราะว่าเราตัดต่อไม่เป็น นี่นะกำลังจะ ส่งกัญชากันอยู่
แปดสิบ
เราจะมาฟังประโยชน์ของกัญชากันนะครับ
นี่ครับ
กัญชาเนี่ย เป็นพืชสมุนไพร ที่ อยู่อันไกลโพ้นคือประเทศ สเปนและเม็กซิโกครับ และ ทีแรกเขาเอามาทำเป็นยาให้ความสุข แต่ต้นกำเนิดจริงๆคือประเทศจีน แต่มักในเม็กซิโกและประเทศต่างๆที่เห็นแบบสูบกันน่ะแบบยานัดบุหรี่อะไรพวกเนี้ย ก็แถวนั้นเขาจะสูบกันเยอะ แต่ว่ามันทำให้มันเป็นยาเสพติดแล้วบัญญัติใน โทษทัณยสถานในปี สองพันห้าร้อย ยี่สิบสอง แต่แต่วันที่
กินขนาดนั้นเลยเหรอ
สิบสี่ ธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมานี้ กัญชาถือเป็นพืชควบคุมที่ผิดกฎหมายในขั้นกลาง แต่ไม่ได้ผิดเหมือนเมื่อก่อนแล้วก็จะมีร้านกัญชาแบบอย่างนี้ ขายอยู่ได้ แต่เราไม่ต้องกินสาระเยอะมากก็ได้ ดูพี่ทำกันเถอะ
นี่ขนาดแบบสาระมาเยอะนะ
ก่อนจะกินกัญชาเราต้องกินสาระกันก่อน
เดี๋ยวพี่ขอชิมก่อนนะครับ
เทใส่แก้ว พี่ไม่ใส่น้ำแข็งเหรอ อ๋อ
ใส่ใส่เจ๊แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ค่อยใส่ทีหลังเนาะ คือเขาก็เอาไอ้น้ำกัญชาเหยือกๆนั่นน่ะผสมกับน้ำลิ้นจี่ แบบหัวนะ แล้วก็ ตักน้ำแข็งใส่ละ นี่นะก็หม้อไหกา หม้อหังกระมังถังเปก็มีเยอะเลยนะ
กินนั่งแล้วพอละ
นี่นะ ปิดฝา อ่ะเสร็จ
ขออนุญาตนะคะ อันนี้ลูกค้าโอเคไหมคะ
ขอบคุณครับ
เอาเลยขาดเบาแล้ว
นี่นะทุกคนเสร็จเรียบร้อย เราจะมาลองชิมกัน นะทุกคน อืม อร่อยดี แต่อันนี้กลิ่นกัญชาแรง กว่านะ เราจะเมาไหมเนี่ย สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย